สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าในรายการมวยไทย7สีนะครับสำหรับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็จัดกันที่สนามมวยช่อง7สีนะครับมีการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนบอลท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากก็ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่23ในสาย 4 ครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับพบกับยอดนาทีปาดุงชัยมวยไทยในพิกัด112 ปอนด์นะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับหรือว่าเจ้านิวปกรณ์มรวมใจเพื่อนครับ168 เซนติเมตรครับ17 ปีจากจังหวัดนราธิวาสนะครับนิวปกรณ์ตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือสูงยาวครับประเภทดักเตะดักแทงเป็นมวยจังหวะ2นะสายหน้าเตะแม่นเตะแรงครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะครับสูงยาวเข่าดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่สอโชคมีชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนสิทธิ์รักปอไผ่แดงครับที่เวทีมวยช่อง7สีเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นยอดนาทีพาดุงชัยมวยไทยครับ165 เซนติเมตรนักชกวัย 15 ปีจากจังหวัดสุโขทัยนะครับยอดนาทีตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องครับประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงนะไหนก็มีไล่แขนแทงสู้ครับหลักเหลี่ยมตัวดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่พดุงชัยมวยไทยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับแพ้คะแนนให้กับเป็กบอทททองทวีที่เวทีมวยช่อง7สีครับเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 23 ในสาย 4 ครับใครแพ้นี่ตกรอบทันทีนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายเลยนะครับก็ขวาเจอขวานะครับนิวปกรณ์เนี่ยประเภทฝีมือมวยขวานะครับสูงยาวครับเตะตั้งขวางคานะครับประเภทเขาได้ฝีมือได้นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายใหญ่เลยนะครับสอโชคมีชัยนะครับในขณะที่ยอดนาทีนี่ก็ประเภทอาวุธครบเครื่องนะครับเป็นมวยขวาเช่นกันนะประเภทเตะต่อยแรงนะครับวงในก็มีไล่แขนแทงสู้ครับประเภทนอกได้ในดีนะครับ ใครแพ้ตกรอบเลยนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบนิวปกรณ์สอโชคมีชัยครับประเภทฝีมือได้เข่าได้นะดักเตะดักแทงเตะพับเตะคานะครับกระดูกมวยนี่จะดูดีกว่านะครับซ้อมอยู่สอโชคมีชัยด้วยนะดูว่ามาตรฐานการฟิตซ้อมความเชื่อถือนี่จะดูดีกว่านะครับส่วนตัวผมชอบนิวปกรณ์ครับจังหวะฝีมือจัดจ้านกว่านะครับล่าสุดนี้ถือว่าได้เรียกความมั่นใจกลับมาแล้วนะครับกระดูกมวยการพันมวยก็ดูดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการครับเบื้องต้นออกชอบนิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับ คู่ที่2ของรายการครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่3ในสายดีครับ1สยามซอเดชพันธ์ครับพบกับเพชรตะวันเพชรจินดาในพิกัด112ปอนด์นะครับ1สยามสโชคมีชัยครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าดาวตรังอีสานควนปิงครับ165เซนติเมตรครับ17 ปีจากจังหวัดตรังนะครับ1สยามตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวครับประเภทเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงเปิดเกมชนทะเลาะนะกล้าแลกกล้าบวกครับเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนโรโบคอปออุดรที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเจ้าเพชรตะวันเพชรจินดาครับ170เซนติเมตรนักชกวัย 17 ปีจากจังหวัดลพบุรีนะครับเพชรตะวันตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวครับประเภทฝีมือนะครบเครื่องครับจังหวะ2เตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกคม ประเภทซ้ายจัดจ้านเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรจินดาจังหวัดลพบุรีนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับนิติกรสวนน้ำทานคีรีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายเจอซ้ายนะประเภทมวยเข่าบูรุดันนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเป็นม้ามืดในก็ต้องที่เจ้าหนึ่งสยามนะครับประเภทซ้ายฝีมือจัดศอกระยะประชิดอันตรายนี่ก็ต้องที่เจ้าเพชรตะวันนะครับวัดกันที่นอกกับในเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ เบื้องต้นนี่ผมชอบหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับจังหวะฝีมือต้นๆนี้อาจจะเป็นรองนะแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาที่ท้ายได้ดูว่าหัวจิตหัวใจนะครับธาตุมวยลูกต้นหดนี่จะดูดีกว่านะครับถ้าไม่โดนศอกนับน็อกหรือว่าแตกไปก่อนนะเบียดไปเบียดมาได้ท้ายได้ผมว่าเจ้าหนึ่งสยามนะครับท้ายๆดูการระยะน่าจะดูดีกว่านะครับซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์ด้วยนะครับการฟิตซ้อมการบำรุงนี่เชื่อถือได้แน่นอนนะครับออกชอบหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ครับหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับจะเอาชนะเพชรตะวันเพชรจินดาไปได้นะครับระวังศอกให้ดีๆหน่อยนะครับไม่พลาดโดนศอกนับน็อกออกชอบไปที่หนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับพบกับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ในพิกัด119ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงครับเป็นเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ170เซนติเมตรนักชกวัย 21 ปีจากจังหวัดสตูลนะครับเด่นพยัคฆ์ตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับประเภทฝีมือนะตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงครับหมัดสวนศอกสวนแรงเป็นมวยฝีมือดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่เกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็พลิกชนะน็อกยก3ครับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่คู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่8ตุลาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับ170เซนติเมตรนักชกวัย 19 ปีจากจังหวัดตรังนะครับ วันวิเศษตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายอาวุธครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายเป็นมวยไฟเตอร์นะหมัดหนักศอกแรงครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมดครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะล่าสุดชกกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแห่งนี้วันนั้นก็เป็นฐานะของเจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับที่พลิกเอาชนะน็อกมาได้ในยกที่3นะครับได้ต่อยหมัดพลิกชนะน็อกมาได้อะนะครับรูปเกม3ยกนี่ฐานะของเจ้าเด่นพยัคฆ์นี่ค่อนข้างที่จะเป็นรองอะนะครับแต่ว่ามาได้หมัดพลิกชนะน็อกได้ นะครับวันนี้ก็มีโอกาสแก้มือล้างตากันใหม่นะครับชกกันในพิกัด 119 ปอนด์เท่ากันนะครับก็ประเภทฝีมือนะครับตั้งรับจับทางครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับประเภทซ้ายอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าสวนปอดใหญ่ปลายแรงเนี่ยก็ต้องที่เจ้าหวันวิเศษนะครับเป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะก็ถือว่าน่าดูมากครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่วันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะที่ต่อที่ดูอาวุธหนักแรงกว่านะครับต้นๆได้ลุ้นก่อนนะครับวันนั้นไปพลาดนิดเดียวนะครับดูว่าวันนี้น่าจะเตรียมตัวมาดีนะครับเบียดไปเบียดมายืดเยื้อกันไปเกมยาวนี่ผมดูว่าอาวุธนะครับของเจ้าวันวิเศษเนี่ยเขาจะหนักแรงกว่านะครับท้ายๆมีลูกตือมีลูกขยันดีกว่าด้วยนะครับออกชอบวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ครับวันนี้จะเอาชนะเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลแก้มือล้างตาได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบวันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับเพชรพลันชัยครับพบกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญในพิกัด129 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเป็นเจ้าเพชรพลันชัยครับหรือว่าเจ้าเพชร69สุราษฎร์ครับ167เซนติเมตรครับ21 ปีจากนครศรีธรรมราชนะครับเจ้าเพชรตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าครบเครื่องครับประเภทเปิดเกมปั้มรัดมัดตีนะครับเตะหนักต่อยแรงครับเป็นมวยขวานะหมัดสวนศอกสวนแรงบู๊ดุดันเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธินายกรวิตพงศ์ครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับ175เซนติเมตรนักชกวัย 22 ปีจากอุบลราชธานีนะครับปาฏิหาริย์ตรงนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวครับประเภทเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงขวางหน้าปลายหน้ายัดไส้แรงครับ ระยะประชิดมีศอกที่อันตรายนะเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยพอหลักบุญจังหวัดขอนแก่นนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับยอดธงสจต้งปาจีนครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็คู่มวยต่างศึกต่างสายนะเจ้าเพชรนี่ก็เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับเป็นมวยเข่าบูดุดันเลยนะครับเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกคมนะครับเป็นมวยขวานะสีเสื้อหน้าเสือพลันชัยนะครับชกในบ้านเลยนะสำหรับเจ้าเพชรนะครับในขณะที่ปาฏิหาริย์นี่ก็ช่วงหลังก็จะชกในศึกสายของพี่ยินดีนะครับเมื่อก่อนนี่ก็จะชกในศึกสายของเกียรติเพชรนี่แหละนะครับวันนี้ก็เป็นการกลับมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นมวยเข่าสูงยาวนะครับเป็นน้องชายของเจ้าปังต่อพอหลักบุญนะครับก็เข่าเจอเข่าครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับชกกันในพิกัด 129 ปอนด์เท่ากันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่เพชรพลันชัยครับเขาเจอเขานะดูว่าไม่น่าจะแพ้นะสำหรับเจ้าเพชรนะครับถ้าแพ้มวยจังหวะฝีมือจะจัดนะครับที่ต่อที่เบียดไปเบียดมาเขาเจอเขาเนี่ยผมว่าเจ้าเพชรนะครับเขามีอาวุธเสริมที่เยอะกว่านะครับมีหมัดมีศอกคอยบวกคอยสวนนะและที่สำคัญนี่สีเสื้อพลันชัยนะครับชกกันที่ช่อง7ครับในเกมที่เบียดในเกมที่สูสีนี่ช่วงหลังนี่แพ้ยากมากนะครับส่วนตัวผมชอบเพชรพลันชัยนะครับท้ายๆกับวันนี้จะเฉือนเอาชนะปาฏิหาริย์พอหลักบุญไปได้แบบสนุกดุเดือดเลยนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับเขาเจอเขานะครับออกชอบไปที่เพชรพลันชัยก่อนนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการเนี่ยผมชอบไปที่นิวปกรณ์สโชคมีชัยครับประเภทจังหวะฝีมือได้เขาได้นะครับซ้อมอยู่ค่ายใหญ่นะครับดูว่ามาตรฐานความเชื่อถือจะดูดีกว่านะครับวันนี้จะเอาชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยเข้ารอบ8คนสุดท้ายไปได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบนิวปกรณ์สโชคมีชัยนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เช่นเคยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนบัตรมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ